เราไปที่ไหนนะศูนย์หัตถกรรมอยู่ข้างล่างไงด้านซ้ายโอ้โหใหญ่โตมโหฬาร กลางคืนที่นี่เห็นหลวงตาบอกว่า ยามจะได้ยินพวกสู้รบกันโอ้โห เจ้าของที่บอกว่าเชิญหลวงตามาสวดทุกเดือนเลยได้ไหม นี่หลวงตามาแล้วเราก็ตามมาถึงแล้วเนี่ยน่าจะถึงแล้วนะเลี้ยวเลย ศูนย์อะไรอ่านสิ
อ๋อ
ศูนย์หัตถกรรมส่งเสริมหัตถกรรมศิลปาชีพอะไรเนี่ย
ไปข้างนอกเลย
ศูนย์เลยนะ
หัตถกรรมศิลปาชีพบางปี
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรเป็นศูนย์หัตถกรรมลองหันไปดูโหรถจอดเต็มเลย
บางไทร โอ้
ที่นี่อะไรนะอ่านสิ สถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยโอ้โหจะได้จอดตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปเลย ตึ๊ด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 นี่โอ้โหใหญ่โตมโหฬารไม่เคยมาเลยนะ เขาจัดงานตรงไหนเนี่ย นี่ยามมาแล้วยามมาเป่าแล้วทางนู้นเลยยามบอกไปทางนู้นเลยนี่ยามพวกนี้ใช่ไหมที่เจอเสียงดังตอนกลางคืนสาธุนะแสดงว่ายามสัมผัสได้โอ้โหเข้าไปลึกเลยเอาเลยเดี๋ยวเอามาให้เอาเข้าพิธีด้วยเอามาสวดมนต์กับหลวงตานะ
เข้าไปข้างนอกชี้ไปข้างนอก
นี่แห้งพอดีหลายชั่วโมงละเกิน5 ชั่วโมงแล้วทำตั้งแต่เช้าเลย นี่ลูกปัดนะลูกปัด หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู หลวงตามานี่เล็กๆจิ๋วเลยฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไป สวดมนต์ด้วยโอเค วางได้ พี่ยามบอกหลวงตามาแล้วนะ 4:45ไปทางไหนต่อล่ะ เดี๋ยวอย่าลืมเลี้ยวนะแม่ รู้ทางไหมเดินมาเนี่ยฮะ <laughs> ยิ่งกว่ารถนายก นก8484 <laughs> ใช่รถหลวงตาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดินต่อไปถึงยังใช่หรือไม่ ทำไมเงียบเหงา ใช่เหรอ เออใช่เหรอมั้งเดินไปก่อน โอ้ยยังกะห้างเลย ไม่เคยมานะ โอ้แสดงว่ามีร้านค้าขายของเยอะเลย โอ้อะไรนั่น โอเคมีโรงทานด้วย สาธุนะคะ มีแจกลูกอมด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ มีผ้าป่าด้วย ไป โอ้โห คนเต็มแล้วอ่ะ เสื้อสวยเลย เสื้ออะไรนะ เสื้อนี่ที่แปะรถ เป็นตัวนะ โอ้โห พระ เนี่ยมีนี่ด้วยอะไรนะ พวงกุญแจ สวยเลย มีลายเซ็นหลวงตาด้วยรอยจานนะ
แล้วก็เงินทุกบาทถวายหลวงตาทั้งหมดเลยค่ะไม่หักค่าใช้จ่าย
ค่ะสาธุค่ะ โอ้โห มีของที่ระลึก มีพระให้บูชานะ โอ้โห มากันเกือบครบทุกสำนักเลยนะ มางานนี้ได้ครบเลย มีจากลำปางนะ แม่ชีต่ายไหม ใช่ป่ะ แล้วก็มีของหลวงพี่ธาดาด้วย มีของวัดถ้ำเมืองนะ มาเองกับมือเลย ก็มี อันนี้ที่ไหนนะ แล้วอย่างที่นี่ลำปาง ที่นี่ลำปาง ทุกคนมีความสุขนะ โอ้ค่ะ ให้เช่าบูชานี่ก็โอ้โห นี่ รุ่นน้ำชานะ 5,000 บาท โอ้โห รอไปก่อนนะคะ รอหนูรวยอีกสักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ทำบุญสร้างบล็อกหลวงปู่นะ สาธุค่ะ หลวงปู่ดูยืนถือผ้าทิพย์เป็นโลหะเหล็กน้ำพีนะ เราเช่าบูชาจากเชียงดาว แล้วก็ให้แม่ทางแม่ปุน เอามาด้วยนะ เพราะว่ารถเราไม่มีที่แล้ว แล้วก็เอามาในงานนี้นะ เพื่อที่จะเอามา เอาที่แม่ปุนแล้วก็เอามาให้หลวงตาจารย์ที่นี่นะ ตามมาแล้วสาธุค่ะ สาธุค่ะ เหนื่อยไหมคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ
ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาโย ยะถาพุทโมนะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
เอาให้จบบทนะ
ม ณีนพรัตน์ ศรีสา
เอารูปหลวงปู่ขึ้น จะได้บังคน
พุทโธ
ธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบู ชา อาทิทานังวารังคันทัง ทิวาลีจามหาเถรัง อาหังวันเด็กต้องการรูปหลวงปู่ ดู <laughs> ดูรูปหลวงปู่ไว้จะได้ไม่หลง คาตุโย
ยกให้หลวงตาเลย
อา
ยกให้หลวงตาไปเลย
หังวันทามิสัพพโต
ไปยกให้หลวงตาเลย
พุทธธรรม สังฆปูเชมิ สาธุนะคะได้อะไร ได้พระ นี่ ไม่ได้อะไรอะไร
เหมือนกันเหมือนกัน
ฮะ
เหมือนกัน
อะไรกันโอเคสาธุค่ะ เราสวดช่วง6 โมงเย็นถึง1 ทุ่มนะแล้วเราก็กลับนะเพราะว่าเราต้องเดินทางกลับ ยายบอกกลับกันดีกว่าอ้อไปบอกหลวงตาเลยขอจานก่อนได้ไหม ยายก็ไปหยิบพระ หลวงปู่ดูนะแล้วก็เอามาให้หลวงตาจานก่อนเลยแล้วก็บอกท่านว่ากลับแล้วนะคะ หลังสวดก็มีเนี่ย ถวายพระป่านะจากกลุ่มชีวิตนี้มีประโยชน์ นี่ ยายให้หลวงตาจานแล้วสาธุนะคะ รอมาตั้งแต่เชียงดาวแล้วแม่โชว์หน่อย หลวงตาจารย์นั่นเหรอโอ้สาธุค่ะ <laughs> ไป <laughs> รอตั้งแต่เชียงใหม่ไป เลือกตั้งในศาลาต่างๆ ใครได้ตรงเมนก็แสดงว่าเดี๋ยวจะมีวิญญาณจับมือ มีวิญญาณจับมือในการเลือกตั้ง ที่นี่ก็เป็นวัดนะสวดมนต์กันเลย นะโมพุทธายะขอฝากกระแสนะคะกระแสเดียวเป็นกระแสเดียวกับหลวงปู่หลวงตากระแสเดียวกับพระจักรพรรดิค่ะ เอาสวดมนต์พี่ นะโมพุทธายะ นี่เดี๋ยวเข้าไปในร่มแล้วไม่เป็นไรเดินไปเถอะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูดีนะที่แบบไม่เลือกตอนกลางคืนนี่คงจะวังเวง พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานทัง สีว รีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิสุรโต
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ แสดงว่าเขาต้องเคลียร์กิจกรรมในศาลาทุกศาลาเลยนะเนี่ยทำเป็นหน่วยเลือกตั้ง อ๋อ อ๋อ เลือกตั้งแล้วเลือกไม่ยากเลย มีคนไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าคนพับบัตรพับแทบไม่ทันละมือโรยเลย ไปซื้อนี่ดีกว่า ร้านนี้อร่อยมากเดี๋ยวไปดู เต้าหู้ทอดร้านนี้อร่อยมากเลย เฮียตีเรวดีโหขายมานานแล้ว เอาไชเท้าทอด5 ชิ้นนะคะ เต้าหู้ทอด2 ชิ้นเผือกทอด2 ชิ้น
ไชเท้าสองเผือกสอง
ไชเท้า5ค่ะ
อ๋อไชเท้าห้า
ค่ะ
เผือกสอง
เต้าหู้2 40 ปี โหสุดยอด
อ้าวเลย
น่ากินค่ะ
เลือกผู้แทนกันเข้ามาเลย ดีไม่ดีก็ประท้วงกันต่อไป ขอให้ประเทศไทยสงบสุขสักที พรรคเก่าพรรคใหม่ก็ผุดกันขึ้นมาเยอะแยะเลย เลือกไม่ถูกเลยนี่ ผลออกมาก็ลุ้นกันตัวโก่งเลย ยินดีด้วยนะคะ
รองเท้าเธอจะไปไหนเหรอ
ไปเรียน
<laughs> เธอจะไปเรียนเหรอ โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาฮิตตรงนี้เลยแต่ก่อนไม่มีอะเนี่ย
ห้ามใช้
แต่ก่อนถูกยึดเลย เคชช่ามีที่บิ๊กซีนะป๊อปทีนด้วย
ครูสมศรี
โอ้ตอนนี้กำลังฤดูขายรองเท้าเลย เก๋ป้าย ไป <laughs> เบบี้ เบบี้นี่ไงใคร ไปยืนคู่เร็ว ไปยืนเร็ว เอา พี่ทรงอย่างแบดเปเปอร์แพลนใช่ไหม
นี่วันนี้เป็นวันเลือกตั้งแห่งชาติแล้วก็วันออกบ้านแห่งชาติด้วย ถนนรถติดคนเต็มห้าง โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย วันนี้ทุกคนในประเทศไทยต้องออกจากบ้านแน่นอน